สนับสนุนโดยลาเบอร์ตานคลินิก สวยใสอ่อนกว่าวัยด้วยโปรแกรม Holistic Homeostasis 02 793 9999 เครื่องสำอางนาทริฟ สายการบินแอร์เอเชีย The Ring We Bring Ice to Life ที่นอนและชุดเครื่องนอนโลตัส สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือรายการคุยกับเป็ดสุภีนะคะ เราพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาดี 4 ทุ่มครึ่งทางช่อง TNN24 ค่ะสำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นั้นเป็นอภิมหาเศรษฐีระดับประเทศเลยนะคะขณะเดียวกันก็เป็นหญิงแกร่งหญิงที่เก่งที่สุดในประเทศไทยระดับต้นๆเลยนะคะ เรามาพบกับเธอเลยค่ะดร.สมพร จึงรุ่งเรืองกิจค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ขอบคุณนะคะคุณสมพรที่ให้เกียรติมาร่วมในรายการของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
งานยุ่งมากแต่ก็ปลีกเวลามาตอนนี้มีหลายคนบอกว่าโอ้ยคุณสมพรมาฝากถามด้วยทำยังไงจู่ๆโอ้ยเป็นหญิงแกร่งแล้วก็เป็นอภิมหาเศรษฐีอันดับต้นของประเทศไทยเริ่มต้นเนี่ยมีคนบอกว่าคุณสมพรไม่เคยรู้เรื่องด้านธุรกิจด้านนี้เลย
ค่ะ
จู่ๆก็มาจับพลัดจับผลูยังไงคะ
ค่ะ ก็จริงๆตอนแต่งงานกับคุณพัฒนาจึงรุ่งเรืองกิจตลอดเวลาที่แต่งงานเนี่ยก็ไม่เคยไปทำงานที่ไหนเลยช่วยสามีติดตามสามีตลอด
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอดี สามีเองเนี่ยเวลาเขาทำธุรกิจหรือแม้กระทั่งตอนเย็นเนี่ยไปงาน entertain กับลูกค้าอะไรก็ส่วนใหญ่ก็จะหนีบเราไปตลอดก็เลยรู้ทุกเรื่องแล้วกันแล้วก็มาปี
ค่ะ ค่ะ
2544 ทางสามีก็เกิดล้มป่วยขึ้นมาแล้วก็มาเสียตอนปี 2545 ก็ช่วงนั้นจริงๆลูกๆก็ยังไม่เข้ามาช่วยงาน
ค่ะ อืม
ก็มีแต่เรากับทีมงาน
ค่ะ
ตอนนี้อย่างที่ว่าเนี่ยก็ทุกอย่างตอนนี้มันต้องถือธงแล้วนี่
อ๋อแต่ช่วงนั้นยังไม่ได้ทำงานข้างนอก
ไม่เคย
คือก็จะไปไหนมาไหนกับคุณพัฒนา
สามีตลอดฮะแกหนีบเราตลอดฮะค่ะใช่ค่ะคือไปไหนไปด้วยกัน
ตลอดเวลา อ๋อ ฉะนั้นเราเหมือนคล้ายๆแอบสอบไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วไปเจอกันที่ไหนฮะก่อนที่จะมาแต่งงาน
โอ้ตอนที่เขาจีบเรานี่ตอนนั้นก็คือเอาเป็นว่าต่างคนต่างยังไม่มีแกก็ตามจีบเราอยู่นานพอสมควรนะคะหลายปีทีเดียวสุดท้ายเราก็พ่ายแพ้กับ
ค่ะ ค่ะ สวยเลือกได้
ความพยายามของเขา
ค่ะ อ๋อ มุมานะเมืองไทยหรือต่างประเทศคะเจอกัน
ค่ะ เขาจีบเราที่เมืองไทยค่ะเมืองไทยค่ะใช่ค่ะ
ที่เมืองไทยค่ะ
แล้วช่วงนั้นก็ได้มีโอกาสไปเรียนหนังสือที่ไต้หวันอยู่
อืม ค่ะ
2 ปี
ค่ะ
ตอนนี้ก็เห็นเอ๊ะแกก็ช่วงที่เราไม่อยู่แกก็
ค่ะ
ตั้งใจทำงานนะฮะแต่ส่วนจะไปจีบสาวนอกเรื่องแล้วเปล่าคงมีบ้างอันนั้นละ
ค่ะ
<laughs> อันนั้นก็ไม่ใช่เป็นพ่อใหญ่
ค่ะ
ก็สรุปว่ากลับมาก็ได้แต่งงานกันใช่ค่ะ
แต่นี่คุณสามีเนี่ยทำธุรกิจนี้ตั้งแต่ต้นไหมคะ
จริงๆตอนที่เขาเริ่มจีบเราตอนนั้นก็เริ่มต้นแล้วก็คือเป็นร้านทำเบาะที่ซอยซับความที่โชคดีนะฮะก็ลูกค้าเจ้าแรกที่เข้ามาก็คือลูกค้าของยามาฮ่าเอาเบาะมาให้ทำแล้วจากนั้นก็ตามมาด้วย
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
Honda Suzuki อะไรพวกนี้ก็ตามเข้ามานะคะ
ค่ะโอ้ก็ได้แทบทุกแบรนด์
ช่วงหลังก็เรียกว่าทางด้านจักรยานยนต์
ค่ะ
ก็เกือบทุกยี่ห้อที่ทำเลยทั้งหมด
อืม
เมื่อธุรกิจดีทุกอย่างก็ขยายเนื้อที่ที่ซอยซับ
ค่ะ ค่ะ
เป็น shop 2 shop เนื้อที่ก็ไม่พอจนกระทั่งมาถึงปี 2519 ก็มาเริ่มขยับขยายซื้อที่เพราะตอนนั้น
ค่ะ ค่ะ อืม
มันมีทั้งเบาะมีทั้งพวกชิ้นส่วนแล้วนะฮะสุดท้ายเนี่ยก็มาได้ที่ตรงผืนปัจจุบันก็คือที่
ค่ะ อ๋อ
ถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่
ค่ะ
16 นาทีนี้ตั้งเป็นบริษัทไทยสมิธ
ค่ะ
head office ที่นี่ค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วช่วงหลังก็ขยายโรงงานเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ก็จะขยายไปทางฝั่งตะวันออกนะคะแล้วก็โดยเฉพาะอยู่ในนิคมเรามีความรู้สึกการทำอะไรอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมทุกอย่างมันสะดวกหมด
ค่ะ ค่ะ อืม
เรียกว่า one stop service จากทางภาครัฐด้วยนะคะ
อืม ยากไหมคะเพราะเราเป็นผู้หญิงอะ
คือตลอดเวลาเนี่ยที่ติดตามสามีเนี่ยส่วนใหญ่ก็ดูงานทางด้าน
ค่ะ
back office
เออ
นะคะโดยเฉพาะทางด้านบัญชีการเงินงานบุคคลจัดืซื้ออะไรพวกนี้แต่ส่วนงานทางด้าน
ค่ะ อ ม
engineering ทั้งหมดกับงาน production ทั้งหมดอันนี้แน่นอนเราไม่ใช่ engineer เราไม่ทราบืนะคะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ อ มค่ะ
จากโดยหลักการบริหารเนี่ยก็พอรู้ว่าprocess มันเป็นยังไงนะ
อื
ดูต้นทุนยังไงนะอะไรอย่างนั้นฮะ
ม ค่ะแล้วไทยซัมมิตนี่มีอะไรบ้างคะ
ไทยสมิธเหรอฮะ
ธุรกิจ ค่ะ
ก็ทุกวันนี้ส่วนใหญ่ก็เวลาเราขยายธุรกิจหลักของเราก็คือจะใช้ core business ของเราเป็นหลัก เช่นว่าเราทำชิ้นส่วนรถยนต์แล้วเราบอกอยู่ๆเราไปสมมติไปเปิดซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเงี้ยมันคนละ field อันนี้เราจะไม่ทำ
อืม ค่ะ ค่ะ ไม่ทำเลย
นะคะคือจะอยู่ในสาย core business ของเราเลยเช่นว่านะนี้เราทำชิ้นส่วนรถยนต์นะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ชิ้นส่วนจักรยานยนต์รถยนต์แล้วก็อาจจะมีพวก
ค่ะ
electronic part บ้าง
อืม
เวลาเราขยายเนี่ยเช่นงานพลาสติกที่เกี่ยวกับการฉีดพลาสติกเป็นส่วนของรถยนต์อย่างเงี้ยเราทำ
ค่ะ ค่ะ อื ม อ๋อ
เราก็ขยายไป
คืออะไรที่มันลิงก์กัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะในส่วน core business ของเราใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะฉะนั้นนาทีนี้ถามว่ามีอะไร
นะคะเป็นครบวงจรของ เขา ค่ะอืม ค่ะ
ก็เนื่องเหนือจากมี stamping นะคะเรื่องเหล็กก็จะมีพวกพลาสติก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีพวกไอ้สายไฟ ค่ะอลูมิเนียมค่ะฉีดอลูมิเนียมที่เป็นพวกหลุมล้อหรือพวกไอ้เป็นพวกไอ้ฮับอะไรพวกนี้ของทางด้านรถยนต์
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะถามหน่อยเถอะคือหลังจากที่คุณพัฒนาเสียไปเนี่ย
ค่ะ
เรามีความรู้สึกเราต้องต่อยอดหรือว่าจะมีความคิดยังไงเขาในช่วงเวลานั้น
คือช่วงเวลานั้นน่ะก็บอกตรงๆว่าค่อนข้างหนักใจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เคย เอาเป็นว่าเคยคุยกับคนญี่ปุ่น
ค่ะ
นะคะที่เป็นเพื่อนสนิทของสามี
ค่ะ อืม
ถามเขาว่าเอ๊ะส่วนใหญ่มองตอนนี้มองไทยสมิธคิดว่าเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ไม่พูดมากเขาก็ได้แต่ เช็คหัวนิดหน่อยแล้วก็ คิดว่าคงลำบากน่า
อื
นะคะก็พูดแค่นี้
ม ค่ะ
ให้หลัง10 ปีมาก็ถามใหม่ถามคนคนเดียวกันอีก
ค่ะ
นะคะเขาก็เช่นกันก็เช็คหัว คิดว่าตอนนี้ไม่มีปัญหาแล้วนะตอนนี้โอเคแล้วนะ
อืม
นะคะแต่จริงๆพอหลังสามีเสียเนี่ยก็ต้องใช้ในเมื่อคุณพระนาเขาอยากได้สนามกอล์ฟซื้อหลายๆครั้งก็ไม่ได้ถึงวันนี้เนี่ยเขาจะไม่อยู่ฉันก็ต้องมีให้ได้
ค่ะ The Rink Ice Arena ลานสเก็ตน้ำแข็งมาตรฐานสากล เปิดสอนสเก็ตน้ำแข็งตั้งแต่ขั้นพื้นฐานจนถึงระดับสูง ทั้งไอซ์ฮอกกี้และฟิกเกอร์สเก็ตสำหรับทุกวัย มาสัมผัสกับความหนาวเหน็บและความสนุกสนานกับกีฬาแบบใหม่ได้แล้ววันนี้ ที่ The Rink Ice Arena ทั้ง 5 สาขา Central Plaza แกรนด์พระราม 9 Central World Fashion Island ซีคอนบางแค และ Central Plaza อุดรธานี
วันนี้สวยนะฮะ ที่แอร์เอเชียเครื่องบินเราใหม่ทุกลำ ให้ผมช่วยนะครับ นั่งสบาย บินบ่อยนะพี่
ก็เขามีเที่ยวบินเยอะ
และยังมีหลากหลายเส้นทาง ฝากช่วยคืนพี่เขาด้วยนะครับ แม่นบ่แม่นแล้ว และที่สำคัญ
ราคาบ่แพงประหยัดหลายๆเด้อ
ผมบินบ่อยจนคุ้น เหมือนจะเป็นพนักงานแอร์เอเชียอยู่แล้ว ผมติดใจแอร์เอเชีย แอร์เอเชียใครๆก็บินได้
กำเนิดตัวตนบนทุกดีไซน์ ชุดเครื่องนอนโลตัส
โห ทาแป้งผิดเบอร์ขาวเวอร์ ดูดิ หน้าลอยอย่างกับผีแน่
แค่เลือกสีแป้งให้เข้ากับผิว
ปรับปรุงใหม่ แป้งนาทริฟ UV Clear White เบอร์ 1สำหรับผิวขาว เบอร์ 2สำหรับผิวสองสี ดูเนียนใส หน้าไม่ลอย แป้งนาทริฟ UV Clear White
เคยคิดว่าใช้แบงค์ไหนก็เหมือนเหมือนกัน จนผมจะขยายธุรกิจต้องสร้างคลังสินค้าใหม่ แบงค์ที่ใช้อยู่ประจำไม่ค่อยเข้าใจเราเลย พอเปลี่ยนเป็น SCB ปุ๊บรู้เลยว่าแตกต่าง SCB เข้าใจเราในการที่จะไปด้วยกัน ตอบโจทย์ผมได้อย่าง 100%ทั้งเงินสร้างโกดัง เงินหมุนเวียน แม้กระทั่งระบบธุรกรรมทางการเงิน สะดวกมั่นใจ ตอนนี้ผมมีที่พึ่งแล้วเนี่ย
พร้อมหรือยังที่จะเปลี่ยน SCB SME คุณพร้อมเปลี่ยนเราพร้อมดูแล
รู้อีเปลี่ยนมานานแล้ว
แต่จริงๆพอหลังสามีเสียเนี่ยก็ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวตรงนั้นในการทำยังไงให้ดันให้บริษัทต่อไปให้ได้
อืม
ก็เบื้องต้นก็มีเรียกทีมผู้บริหารทั้งหมดมาคุย
ค่ะ อืม
ว่าเฮ้ทุกคนจะรวมพลัง กับเราเพื่อลุยต่อ
อืมค่ะ ค่ะ
หรือว่าทุกคนจะมีแผนตัวเองก็ต้องขอให้บอกความจริงกับเรา
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะในตัวหมากบนกระดานบนหมากเราจะได้อ่านถูกแล้วเราจะได้รู้ว่าเราจะเดินหมากยังไง
อื มค่ะ ค่ะ
นะคะซึ่งช่วงนั้นก็ ฟังแล้วก็ชื่นใจผู้บริหารส่วนใหญ่ทั้งทีมก็จะคุยว่า
อืม ลุยช่วยกัน
ยังไงก็ ยังไงเพราะช่วงนั้นเขาเรียกเราว่าท่านรองใช่ไหมฮะ
อ๋อค่ะ
ยังไงก็จะลุยกับท่านรองนะคะเพื่อ
ค่ะ อืม
รักษาที่นี่ลุยกันต่อไป
ค่ะ แล้วตอนนั้นก็ใช้ชื่อไทยซัมมิตแล้ว
ไม่เปลี่ยน ก็ใช้ไทยทุกอย่างไม่เปลี่ยน
อ๋อตั้งแต่ต้นเลย ค่ะ
นะคะทุกอย่างมีแต่ทำให้เจริญไปข้างหน้า
เจริญ ค่ะ
มีแต่สร้างความมั่นคงตรงนั้นนะคะไม่เปลี่ยน
อื มค่ะ
ค่ะเราพอแค่ทีมผู้บริหารพูดกับเราอย่างนี้เราก็ชื่นใจแล้วถูกไหมฮะ
ค่ะมีพลังค่ะ
พอฟังเสร็จเพราะจริงๆก็เพิ่งจะหายเหนื่อยจากงานศพอะไรต่างๆพอทีมงาน
ค่ะ
พูดอย่างนี้เสร็จปุ๊บก็เลยรู้สึกหายเหนื่อย
ค่ะ
ก็เลยวันนั้นก็เลยกลับบ้านไปพักเพราะทีแรกกะว่าจะพักสักอาทิตย์หนึ่งหลังจากงานพิธีของเราเสร็จเรียบร้อย
อื มค่ะ ค่ะ
แล้วค่อยมาเข้างานตอนนี้ก็คิดโอ้ยไม่ได้ถ้าเกิดฉันพักจนตัวเราเองหายเหนื่อย
ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้ลูกทีมเราจะเป็นยังไงนะคะ
อืม
ก็เลยไม่ได้พักหยุดแค่หนึ่งวันปุ๊บรุ่งวันก็เข้างานเลยบอกให้เลขานัดคีย์ระดับคีย์มาคุย
อื ม ค่ะ
ถ้าพวกเราพร้อมที่จะลุยต่อนะแต่ช่วงนี้เนี่ยขอให้
ค่ะ
concentrate เกี่ยวกับเรื่อง2ตัวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือตัว Q กับตัว D ตัว Q ก็คือสินค้าคุณภาพสินค้าของเราเมื่อส่งออกเนี่ย ต้องเช็คให้ได้ 100% ต้อง
การันตี 100% อืม
100% เพราะไม่งั้นเดี๋ยวลูกค้าจะหาจุดนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วมาบอกว่าจะของานกลับหรือจะอะไรเรายังไม่รู้เพราะ
อื ม ค่ะ
ลูกค้าตอนนี้เกิดความ เชื่อถือกับเราเราต้องสร้างความเชื่อถืออยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
แล้วถ้าเกิดตัว D นะคะตัว
ค่ะ
D ตัว delivery ถ้าเกิดเราส่งของไม่ทัน
อืม
นะคะก็ลูกค้าอาจจะเอาเป็นข้ออ้างก็เลยบอก
ค่ะ
ขอให้ concentrate 2ตัวนี้
ค่ะ
ให้เลย 100% ทุกอย่าง
ค่ะ
นะคะเพราะอะไรครับเพราะว่า ช่วงที่ระหว่างผู้นำเพิ่งเสียไปเนี่ยสิ่งต่างๆเนี่ยเรายังอาจจะต้องเริ่มเรียนรู้ถูกไหมฮะอีกอย่างหนึ่งเราก็บอกว่าช่วงนี้ต้องพยายามอย่าให้มีปัญหาจากภายนอกเนี่ยเข้ามาในบ้านเพราะตอนนี้เนี่ยเราต้องเรียนรู้ทุกอย่างในบ้าน
ค่ะ อืม ข้างในต้องแข็งแกร่งเต็มที่
ถูกแล้วถ้าเกิดมีปัญหาจากภายนอกเข้ามาทับถมอีก
ค่ะ ค่ะ
นะคะเราจะวิ่งกันไม่ทัน
คุณสมพรไม่หยุดเลยแม้กระทั่งหลังจากที่คุณสามีเสีย วันนี้หยุดบ้างหรือเปล่าคะ
คือตอนสามีเสียเนี่ย
ค่ะ
ต้องบอกว่าหยุดไม่ได้ในรอบ10 ปีแรกหลังจากเสียนี่ก็ต้องยอมรับว่า
ค่ะ
งานหนักมากๆค่ะ
ไม่ได้พักเลย
แล้วก็ถืออุดมการณ์
ค่ะ
นะคะว่าไม่ว่าสามีรับปากกับใครบางคนก็มาอ้างว่าสามีบอกว่าจะโลเนทเงินให้เขาจะโลเนทที่อะไรให้เขา
ค่ะ อย่างนั้นอย่างงี้ อ๋อค่ะ
แค่ใครมาอ้างเราทำหมด
โห
นะคะเพื่อต้องการจะลบล้าง
ค่ะ อื
สิ่งต่างๆที่ทุกคน
ม ค่ะ ค่ะ
ก็เลยคือทำทุกเรื่องแล้วกันสรุปอย่างนี้
อืมก็คือเคลียร์หมด
เคลียร์หมดค่ะ
ใครอย่ามาพูดอะไรทั้งสิ้น
ใช่ค่ะเคลียร์หมดค่ะนะคะ
อืมอุ๊ยแล้วจะพิสูจอะไรไม่สนใจเลยเพราะบางรายอาจจะมีมาแบบมาแอบอ้าง
ไม่สนใจ ถูก
อ๋อ
แต่นี่เราคิดว่า
ค่ะ
ถ้าใครคิดว่ามาแอบอ้างนะคะกับคนที่เสียไปแล้วเนี่ยฉันคิดว่าแค่นี้เนี่ยเขาก็
ถือว่าใครทำอะไรได้อย่างนั้นอืม
ทำในสิ่งที่ไม่ดีกับตัวเองแล้วใช่เราไม่ถือแต่เมื่อมาอ้างขอให้มาอ้างถึงแค่คุณพัฒนาเท่านั้นเองฉันทำให้หมดแล้วก็ล้างให้หมดทุกอย่าง
ถูก อืม อืม
นะคะก็ถือว่ารักษา
รักษาชื่อเสียง
ชื่อเสียงกับสามีของเราให้ดีที่สุดอันนี้ในขณะเดียวกันช่วงที่ก่อนที่แกจะเสียเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือสิ่งที่แกรักมากก็คือแกอยากได้สนามกอล์ฟของตัวเองช่วงนั้นน่ะก่อนที่แกยังอาการยังไม่ออกนะฮะ
อืม ค่ะ
หาซื้อสนามกอล์ฟเพราะอยากจะเป็นการไป take เลยไงฮะ take ปุ๊บก็เป็นของเราเลยอะไรอย่างนี้
อืม
ทางสามีคือเวลาเสาร์อาทิตย์เนี่ย
ค่ะ
หรือวันหยุดเนี่ยก็จะตีกอล์ฟกับลูกค้าแล้วบางที
ค่ะ อืม
พอเหมือนกับคุยกับลูกค้าว่าจะไปตีวันนี้วันนี้นะแล้วก็บางทีพอเข้างานก็ลืม
ค่ะ ค่ะ อืม
บางทีก็ลืมสั่งเลขาแล้วก็ไม่ได้ไปจืองพอนัดลูกค้าไปถึงสนามกอล์ฟบางทีหลายๆครั้ง
อ ม อืม
ก็เหมือนกับ หน้าแตกอะใช่ไหมฮะนัดลูกค้าแล้วไม่ได้จองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อันนี้เลยซื้อซะเลยเป็นของเราจะได้เล่นได้ทุกวินาที
ก็เลยอยากซื้อเลย ใช่แล้วก็ใช่ใช่ฮะ
ค่ะสะดวก
ตอนนี้ช่วงที่หาซื้ออยู่เนี่ยก็หาซื้ออยู่หลายสนามนะคะก็สุดท้ายเนี่ยจริงๆแล้วก็เกือบจะได้แล้วนะคะที่ดีลกันสนามหนึ่งคือจริงๆไม่ใช่ดีลครั้งแรกนะดีลมาตั้ง 2-3 ครั้ง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ดีลทีไรมีความรู้สึกเอ๊ะมันไม่ถูกโฉลกหรือยังไงนะคะก็ซื้อไม่ได้สักทีหนึ่งพอดีลสุดท้ายอันนี้เนี่ย
อืม อืม ค่ะ
ปุ๊บอาการแกก็ป่วยก็ออก
อ
อาการก็ออกื
ม
นะคะออกปุ๊บก็ ทั้งครอบครัวก็เลยย้ายไป ที่อเมริกาเสร็จแล้วปุ๊บก็เลยละทิ้งไอ้สิ่งที่ดีลกันไว้นะคะพอกลับมาก็เอาไปว่าไม่ใช่ของเราตอนนี้พอเสร็จปุ๊บหลังจากแกล้มป่วยปุ๊บ
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็เสียไป
อืม
เราก็ วันนั้นวันแรกก็อยู่หลังบ้านใช่ไหมฮะ
ค่ะ
จิบชาแล้วก็กินข้าวต้มก็เลยมีความคิดนู่นคิดนี่คิดไปเรื่อยๆก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าเอ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
ในเมื่อคุณพัฒนาเขาอยากได้สนามกอล์ฟซื้อหลายๆครั้งก็ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ถึงวันนี้เนี่ยเขาจะไม่อยู่
ค่ะ
ฉันก็ต้องมีให้ได้ นะคะ
อืม
เพื่อสานต่ออุดมการณ์
อืม
ก็เลยบอกถ้ามีปุ๊บ ฉันจะไม่ต้องตั้งชื่ออะไรล่ะก็ตั้งชื่อพัฒนา Golf Course and Sport Club เป็นอนุสรณ์นะคะก็เป็นศูนย์กีฬาของกลุ่มไทยสมิตเราได้ด้วยนะคะ
อืม ที่ระลึกค่ะ ค่ะ อืม
ก็เลยปิ๊งไอเดียตรงนี้แล้วก็ทันทีก็นึกขึ้นว่าเอ๊ะฉันมีที่แปลงนี้อยู่นี่อยู่ในมือเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วเงินสดฉันก็มีที่จะทำ
ค่ะ
ฉันรออะไรอยู่
อืม
นะคะก็เลยระหว่างที่กลางวันก็ไปไล่สั่งงานปุ๊บ
ค่ะ
ก็ตรงนั้นก็สั่งให้หาคนมาทำ contour
ค่ะ
นะคะพอทำ contour เขียนแบบเสร็จก็ลงมือเลยทำกะตั้งเป้าว่าภายใน3 ปีต้องให้เสร็จ
ค่ะ
นะคะก็ช่วงนั้นก็ลุยทั้งงานนอกงานอะไรลุยหมดนะใช่ค่ะแต่ก็คิดว่าช่วงนั้นคือเรี่ยวแรงก็ยังคิดว่าดีนะ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะ
ตอนที่แฟนเสียนี่ฉันอายุ51นะคะก็ยังถือว่ายังแข็งแรงถูก เราทุกอย่างก็เป็นไปตามเป้าที่เดินไว้ที่วางไว้ค่ะ
โอ้ถือว่าเร็วนะคะ
ใช่ค่ะ
ณวันนั้นจนถึงวันนี้เป็นเวลา10 กว่าปีถึงไหมคะ10 กว่า20 ปี
เพราะแฟนเสียตอนปี45
ค่ะ
ปีนี้58กำลังย่างเข้าปีที่13ค่ะแล้วก็ที่เรานั่งคุยอยู่ตรงนี้นะคะก็คือตึกนี้ นะคะก็ได้ตอนที่ เข้าใจว่าน่าจะปีหลังจากแฟนเสียจะประมาณ2 ปี นะคะ
ฉะนั้นตึกนี้คุณสมพร ทำเองเลยก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาเลย
ใช่ค่ะยามเวลาเราลำบากเราต้องต่อสู้แต่ถ้ายามเวลาลำบากแล้วเราไม่สู้เราหนีปัญหา ปัญหามันก็ตามตัวเราไม่จบ
เคยคิดว่าใช้แบงค์ไหนก็เหมือนเหมือนกัน จนผมจะขยายธุรกิจต้องสร้างคลังสินค้าใหม่ แบงค์ที่ใช้อยู่ประจำไม่เคยเข้าใจเราเลยพอเปลี่ยนเป็น SCB ปุ๊บรู้เลยว่าแตกต่าง SCB เข้าใจเราในการที่จะไปด้วยกัน ตอบโจทย์ผมได้อย่าง 100%ทั้งเงินสร้างโกดัง เงินหมุนเวียน แม้กระทั่งระบบธุรกรรมทางการเงิน สะดวกมั่นใจ ตอนนี้ผมมีที่พึ่งแล้วเนี่ย
พร้อมหรือยังที่จะเปลี่ยน SCB SME คุณพร้อมเปลี่ยนเราพร้อมดูแล
รู้งี้เปลี่ยนมานานแล้ว
วันนี้ผู้หญิงไทย1 ใน 10กำลังเผชิญกับโรคมะเร็งเต้านม
เกินกว่าครึ่ง
สู้อย่างโดดเดี่ยวลำพัง
บ้านพิงพัก
ศูนย์ดูแลผู้ป่วยโรคมะเร็งเต้านม
คือที่พึ่งพิง
คือที่รักษา
ที่พร้อมจะดูแลผู้ป่วย
จนวินาทีสุดท้าย
ทุกน้ำใจ
ทุกเงินบริจาคเท่ากับมอบโอกาสแห่งชีวิตให้ผู้หญิงนับแสน
มา Get Pink กันนะคะ
มา Get Pink กันนะครับ
ร่วมบริจาคได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์และธนาคารธนชาตชื่อบัญชีมูลนิธิศูนย์มะเร็งเต้านมเฉลิมพระเกียรติ
โหทาแป้งผิดเบอร์ขาวเวอร์ดูดิหน้าลอยอย่างกับผีเนี่ย
แค่เลือกสีแป้งให้เข้ากับผิว
ปรับปรุงใหม่ แป้งนาทริฟ UV Clear White เบอร์1สำหรับผิวขาว เบอร์2สำหรับผิวสองสี ดูเนียนใส หน้าไม่ลอย แป้งนาทริฟ UV Clear White
กำเนิดตัวตนบนทุกดีไซน์ ชุดเครื่องนอนโลตัส
นี่สวยนะฮะ ที่แอร์เอเชียเครื่องบินเราใหม่ทุกลำให้ผมช่วยนะครับ นั่งสบาย บินบ่อยนะพี่
ก็เขามีเที่ยวบินเยอะ
และยังมีหลากหลายเส้นทางฝากช่วยคืนพี่เขาด้วยนะครับ แม่นบ่แม่นแล้วและที่สำคัญ
ราคาบ่แพงประหยัดหลายๆเด้อ
ผมบินบ่อยจนคุ้นเหมือนจะเป็นพนักงานแอร์เอเชียอยู่แล้วผมติดใจแอร์เอเชียแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
ประมาณปลาย47
ฉะนั้นตึกนี้คุณสมพรทำเองเลยก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพอดีตอนนั้นจริงๆแล้วจะมากู้เงินกับบรรษั
อืม ค่ะ ค่ะ
ทที่อยู่ข้างๆตึกเนี่ยนะฮะเพราะว่าพอดีมีโปรเจกต์หนึ่งเข้า
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมากู้เงิน
ค่ะ
เพื่อสร้างโรงงานใหม่อีกโรงงานหนึ่ง
อืม ค่ะ
แล้วพอวันนั้นมาปุ๊บ ผู้บริหาร <laughs> ของบริษัทก็เลยพาฉันมาบอกมาเลี้ยงข้าวที่นี่
อื
แล้วก็บอกว่าที่นี่จะขายรู้สึกดีลง่ายๆนะคะดีลอยู่ครั้งฉันตัวฉันเองมันดีลอยู่นิดเดียว
ม คือ ถ้ามันจะเป็นของเรานะมันเป็นของเราเออ
ถูกถูก ถูกถูกถูกฮะก็เลยมีความรู้สึกอ้าว
ค่ะ
คือมันก็โชคดีมากนะฮะเพราะผู้บริหารของบริษัทเนี่ยเขาตั้งใจว่าจะเอาตึกนี้เนี่ยรีบย้ายเข้ามาแล้วผู้บริหารจะรีบมาอยู่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ตึกใหม่
ค่ะ
ปรากฏว่าบอกคนสร้างไม่ได้อยู่คนอยู่ไม่ได้สร้าง <laughs> ก็ถือว่าเราก็โชคดีก็เลย
<laughs> ซื้อสำเร็จรูปเลยอ๋อตึกสวยเลยนะคะ
ได้ตัวนี้มาฮะค่ะสวยค่ะสวยมากเลยค่ะค่ะ
อืม
ก็รักมากกับตึกนี้ฮะ
อืม ลูกๆมีกี่คนคะ
คือฉันมี3หนุ่ม2 สาว
อ๋อสามหนุ่มโอ้
ค่ะ ทั้งหมดลูก5คนค่ะค่ะ
ถือว่ามาช่วยคุณแม่ได้เลยไหมคะ
ค่ะก็พอด
สามหนุ่มสองสาว
ี ตอนปีที่คุณพนาเสียก็พอดีก็เรียนจบมาอยู่สองคน
ค่ะอืม ค่ะ
นะคะ2คนโตแล้วก็
ค่ะ
ตอนนั้นเรียนจบก็ส่งลูกสาวคนโตเนี่ยไปอยู่ญี่ปุ่นเพื่อกะว่าจะไปเทรนงาน
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วพอคุณพ่อเขาเสียนะคะก็เรียกกลับหมด
ค่ะ ค่ะ
ก็เลย 2คนโตก็เลยมาเข้างานฮะเข้างานก่อนที่คุณพนาจะพูดไม่ได้ก่อนที่วาระสุดท้ายแล้วก็ได้เห็นลูก2คนเข้ามาทำงานฮะ
อืม อ๋อมาช่วยงาน อื มค่ะ ค่ะ ลูกมาช่วยทางด้านอะไรคะ
คือพอดีลูกสาวก็มาทางสายแอดมินลูกสาวคือชนาพันธ์นะฮะชนาพันธ์จึงรุ่งเรืองกิจแล้วตอนนี้เราก็มีบริษัทที่ขยายไปต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะหลายประเทศรวมทั้งอเมริกา
อืม
ก็ลูกสาวก็มาดูงานทางด้านแอดมินกับเรื่องของการบริหารทางด้าน
อืม
back office ทั้งหมดส่วนลูกชายคนโตธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเขาจบ
ค่ะ
Engineer Mechanic
ค่ะ
ก็คือมาสายตรงโรงงานนะคะ
อื ม
นานี้ก็ control ทางด้านของ Engineering กับเรื่องของ Marketing กับเรื่องของ almost พูดได้ว่าเป็น key แล้วกันเป็น key
อืม อ๋อเป็นคีย์เลย
เป็น key เลยแล้วกันมาแทนคุณพ่อเขา
อ๋อคุณแม่ตอนนี้ก็สบายละ
ค่ะ
คือหมดห่วง
สบายแล้วค่ะก็คิดว่าก็อยากจะ
หมดห่วง
terminate ละ <laughs> อยากจะ release ตัวเองลงละ
ค่ะแล้วกะจะ
<laughs> อยากจะเหมือนคุณเป็ดอะจะได้มีเวลาไปแต่งตัวไปเที่ยวเพราะปกติ
<laughs> ค่ะ
ในรอบ10 กว่าปีมา
ไม่ได้ไปไหนเลย
คือเรียกว่าแต่งตัวไม่มีเวลาแต่งตัวเลยฮะแล้วช่วงที่เรางานหนักถูกไหมฮะก็ไม่มีกระจิตกระใจที่ไปแต่งตัวฮะ
อื มทำงานตลอด ค่ะ
ก็คิดว่าตอนนี้อยากจะ มาเป็นผู้หญิงเต็มตัวมั่งละ
และที่ผ่านมานี่ต้องอยู่โรงงานมาก
อยู่โรงงานค่ะมากอยู่โรงงานเลยค่ะเกือบทุกวัน
มากเลย ค่ะ ค่ะ
สมัยตอนแฟนกับพวกเราเริ่มต้นเนี่ยโอ้เราทำงานกันทุกเสาร์นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มาหลังๆก็ค่อยมาเสาร์เว้นเสาร์
อืม
ตอนนี้มาเรื่องลูกก็เหลือเสาร์น้อยละเหลือวันเสาร์ค่อนข้างเช่นว่าเดือนหนึ่งอาจจะเหลือสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อื มค่ะ
ก็เรียกว่าเกือบจะหยุดทุกเสาร์แล้วล่ะตอนนี้
ค่ะ อยากให้คุณสมพรแชร์หลักคิดเพราะว่าผู้ชมทางบ้านเนี่ยอยากรู้ว่าทำอย่างไรถึงมาณวันนี้
คือจริงๆต้องบอกว่ากลุ่มไทยสมิธเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ริเริ่มโดยสมพร แต่จริงๆแล้วความสามารถความเก่งทั้งปวงต้องยกให้คุณพัฒนาทั้งสามี
อืม อืมค่ะ
ช่วงนั้นเราตามเข้ามา20กว่าปี
ค่ะ
ช่วงตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกัน
ค่ะ
แต่พอหลังแกเสียเนี่ย10 ปีให้หลังนี้เพิ่งจริงๆต้องถือว่าทำงานหนัก
ค่ะ ค่ะ
แต่นี้ถามว่าหลักคิดยังไงนะคะดิฉันก็ถือ
ค่ะ
คติว่า ยามเวลาเราลำบาก
ค่ะ
เราต้องต่อสู้แต่ถ้ายามเวลาลำบากแล้วเราไม่สู้เราหนีปัญหา
อืมอืม
ปัญหามันก็ตามตัวเราไม่จบ
อืมค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นต้องเรียกว่า facing ไปเลย
เผชิญหน้ากับมัน
นะคะ ใช่เผชิญหน้าใช่ใช่ใช่
ลุย สู้ ค่ะ
ยกตัวอย่างนะ <laughs> ช่วงนั้นมาขอกู้เงินบรรษัทนะคะเพื่อจะไปขยายโรงงานก็มาด้วยตัวเอง
ค่ะ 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 ค่ะ
ว่าไม่ทราบท่านเห็นวันนี้ไทยสมิธเป็นอย่างไรแล้วถ้าเกิดฉันจะมา
ค่ะ
ขอกู้เงินอีกล็อตหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ท่านจะมีความไว้วางใจยังไงกับเรานะคะซึ่งผู้ใหญ่ตอนนั้นเขาตอบมาฉันฟังแล้วรู้สึกชื่นใจมากนะคะตอบว่าอ้าวก็ตอนที่คุณพัฒนาอยู่
ค่ะ ค่ะ
คุณสมพรก็ดูงานนี้อยู่แล้วนี่เพราะฉะนั้นต่อให้คุณพัฒนาวันนี้ไม่อยู่คุณก็ดูอยู่เหมือนเดิม
อืมชื่นใจ
เพราะฉะนั้นยังไงผมก็
ไว้วางใจเลยอืม
เชื่อใจอยู่แล้ว โอ้โหเราชื่นใจมากเลย
ค่ะ
นะคะ ก็เลยเป็นเหตุว่านอกจากได้เงินไปสร้างโรงงานหนึ่งโรงงาน
ค่ะ ค่ะ
ยังได้ตึกนี้มาอีก
<laughs> ก็ถือว่าทำด้วยความตั้งใจมันไม่ใช่โชคอย่างเดียว
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะค่ะนะคะเพราะ
ค่ะมันคือความค่ะ
เราถือคติ
ค่ะ
แบบคือไม่ว่าใครอ่ะนะชาติไหนก็แล้วแต่คือคนเราต้องขยัน
ค่ะ ขยันตั้งใจ
ค่ะถูกแล้วต้องซื่อตรง
อดทน ซื่อตรงค่ะ
นะคะไม่ว่ากับลูกค้ายิ่งกับลูกค้าไทยสมิธเราพูดได้เลย
ค่ะ
นะคะซื่อตรงอีกตัวหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือตัว
ค่ะ อืมค่ะ
commitment เวลาอยู่โทษนะอย่างยกตัวอย่างเราติดหนี้สินแบงก์
ค่ะ รับปากใครอ่ะ
ตลอดเวลาเนี่ยดีลกับบรรษัทตรงนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
30 กว่าปีนะฮะ
อืม
แม้กระทั่งคืนดอกเบี้ยไม่เคยพลาดสักหนึ่งวันเพราะฉะนั้นถือว่าเรื่องไอ้ commit ตรงนี้เนี่ยเป็นเครดิตที่สะ
ค่ะ
สมมาให้
อืม
กับตอนที่เราลำบากนะคะก็เลยดูเหมือนว่า
ถือว่าเครดิตดีมาก
อุปสรรคทุกอย่างที่ผ่านมาก็เลยผ่านได้ทุกเรื่องฮะ
ค่ะ อืมเราทำด้วยความใจจริงค่ะ
นะคะ คือข้อสำคัญต้องการ facing แล้วช่วงนั้นโอ้ต้องบอกว่าเหนื่อยมาก นะคะเหนื่อยเหนื่อยจริงๆฮะเดี๋ยวนี้ก็ชื่นใจแล้วฮะครับ
<laughs> สิโหคุณสมพรยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจโดยเฉพาะชีวิตครอบครัว
ค่ะ
ชีวิตส่วนตัวนี่ชีวิตงานก็เป็นอะไรที่แบบทุกคนเนี่ยเอามาเป็นแบบอย่างได้ดีแต่จะประสบผลสำเร็จหรือไม่ก็ต้องอย่างคุณสมพรว่าต้องทำด้วยความจริงใจทำด้วยความอดทนซื่อสัตย์นะคะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นแนวคิดที่เป็นประโยชน์กับทางบ้านเป็นอย่างยิ่งนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณคุณสมพรนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยแต่ว่าเรายังไม่จบนะคะเสาร์หน้า
อ๋อ
เราจะคุยกันต่อ
อ๋อค่ะ
ว่าในเรื่องของไลฟ์สไตล์แล้วก็มีพักผ่อนบ้างไหมคุณผู้ชมหลายคนคงสนใจแล้วอยากจะรู้ว่ามีเทคนิคอะไรอีกนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับรายการคุยกับเป็ดสุภีในวันนี้นะคะเดนกับคุณสมพรต้องลาไปก่อนนะคะสัปดาห์หน้าเรามาคุยกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
อ่าฮะ อืม